คมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ โดยกรม ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณครับทางท่านอธิการบดีนะครับมจธ.ทางอาจารย์สุวิทย์นะครับ และที่สำคัญอีก 5 มหาวิทยาลัยคือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับมอ.ที่ทางภาคใต้นะครับทาง ลาดกระบังแล้วก็สวนดุสิตนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่ได้มาร่วมกันครับในก้าวแรกที่จะมาเสริมพลัง แล้วก็ทำให้คนพิการนั้นนะครับได้มีงานทำได้สามารถอยู่ในสังคมได้ด้วยศักยภาพของตนเองไม่ใช่เพราะความพิการ ตลอด1 ปีที่ผ่านมานะครับทางทั้ง 6 มหาวิทยาลัยได้เชิญคนพิการนะครับทั้งหมด 300 ชีวิตนะครับเข้ามา up skill re skill ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าแต่ละมหาวิทยาลัยนั้นนะครับถ้าไม่นับของทางมจธ.เองมีความใหม่กับการที่จะ up skill re skill คนพิการเป็นอย่างยิ่ง แต่ท้ายที่สุดแล้วจาก 300 คนนะครับ 253 คนวันนี้มีงานทำมีเงินเดือน สามารถยืนหยัดอยู่ด้วยความสามารถของตนเองได้ นี่คือเป้าหมายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในการที่เราจะสร้างศักยภาพให้กับคนพิการ เพราะแต่ละท่านนั้นไม่ใช่ภาระของสังคม แต่วันนี้เราแสดงให้เห็นแล้วว่าทุกท่านนั้นล้วนแต่มีศักยภาพ และเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยและสังคมไทยนั้นเดินไปข้างหน้า โดยที่ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอย่างแท้จริง วันนี้เรากำลังจะเริ่มในก้าวต่อไปนะครับในการ MOU กับทางกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงอวในการที่จะใช้สถาบันการศึกษาทั่วประเทศ มาต่อยอดสิ่งที่ทางกระทรวงพมและทางมจธ.กับอีก 5 มหาวิทยาลัยได้ทำอยู่ในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าโครงการของเราในการที่จะมาสร้างนะครับ เรียกว่าศักยภาพให้กับคนพิการนั้น จะทำให้สังคมไทยได้เห็นครับว่าไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับที่จะรับคนพิการเข้าไปทำงานในบริษัทหรือองค์กรของท่าน เพียงแต่ว่าทุกคนจะต้องมาเรียนรู้ที่จะก้าวเดินไปด้วยกัน มีการปรับเปลี่ยนนะครับและผมเองในขณะเดียวกันก็ขอฝากไปยังภาคเอกชนทุกท่าน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาครัฐด้วยกันเองนะครับ ในการที่จะขอให้มีคนพิการได้ทำงานในองค์กรของท่าน ไม่ว่าจะเป็นตามกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นด้วยศักยภาพของพี่น้องคนพิการด้วยกันเองเพราะท้ายที่สุดแล้ว คนพิการของประเทศไทยไม่ได้มีความสามารถน้อยไปกว่าคนใดในประเทศไทยเลยมีหนำซ้ำในบางสาขาอาชีพ อาจจะมีเรียกว่าศักยภาพและมีฝีมือความสามารถมากกว่าคนทั่วไปเสียอีก ดังนั้นวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณทางท่านอาจารย์สุวิทย์ทางมจธ.และทั้ง 5 มหาวิทยาลัยที่ได้มาร่วมกันเดินในก้าวแรกกันครับ